สนับสนุนโดย สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวบันเทิงกันช่วงเช้านี้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะฮะก็ถือว่าเป็นวันสบายๆ
ค่ะ อืม ใช่แล้วล่ะค่ะ อยู่กับพวกเราสองคนนะคะ สบายๆเหมือนกัน
ถูกต้องนะครับมาเริ่มต้นกันที่ไฮไลท์กันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
ว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ บรรยากาศงานทำบุญครบหนึ่งร้อยวัน และบรรจุอัฐิของปอทฤษฎี
และก็สิ่งที่คุณปอทฤษฎีได้
เอาละครับหลากหลายประเด็นนะครับวันนี้แต่ขอเริ่มต้นนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันสำคัญนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นวันที่มีการทำบุญครบหนึ่งร้อยวันนะแล้วก็บรรจุอัฐิพี่ปอ-ทฤษฎีด้วยนะครับพระเอกนิสัยดีของเราเองนะครับซึ่งก็มีประชาชนนะฮะหลั่งไหลกันมานะครับร่วมงานตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับที่วัดธรรมธีรารามที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเรามีบรรยากาศด้วยนะส่วนหนึ่งนะฮะจากทีมข่าวชุมใจของเรานะครับคุณป้อมอภิวัฒน์มนมณีนะครับรายงานสดทางโทรศัพท์นะฮะสวัสดีครับคุณป้อมครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอ่ากำหนดการนะครับวันนี้คร่าวๆมีอะไรบ้างเอ่ย
ครับ อ่าครับว่ากำหนดการสำหรับการพิธีบำเพ็ญกุศลครบรอบหนึ่งร้อยวันของคุณปอ-ทฤษฎีนะครับ
ครับ
คืออ่าทางวัดเริ่มตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับคือจะแขกผู้มีเกียรติและก็ครอบครัวสหวงษ์แล้วก็แฟนคลับนะครับจะมาร่วมพิธีกันในอาคาร
ครับ
ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับ
ครับ
ซึ่งอ่าเวลาก่อน เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางโบว์-แวนด้านะครับ ได้ท่องบทกลไว้อะไรถึงคุณปอ-ทฤษฎีนะครับ
ครับ
ก่อนที่พระครูปลัดนิมิต อินทวีโรจน์นะครับจะแสดงธรรมเทศนาให้กับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับได้ฟังกันนะครับว่าชีวิตของเราจะเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องของปกตินะครับ
ครับ
ครับส่วนทางคุณพ่ออ่าสงวนนะครับตอนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณพ่อได้ออกมาทักทายสื่อมวลชนอย่าเป็นกันเองด้วยใบหน้ายิ้มแย้มนะครับก่อนที่จะเผยว่าทางคุณโบได้เตรียมสังฆทานถวายให้กับพระสงฆ์จำนวนสิบ สิบรูปนะครับเป็นเกี่ยวกับอของที่ทางพี่ปอนะครับว่าอาชอบนะครับว่าใส่ลงไปในกล่องในแต่ละกล่องนะครับให้กับพระสงฆ์นะครับ
ครับ
แล้วส่วนวันนี้คือคุณโบกับน้องมะลิก็ใส่ชุดเป็นชุดสีขาวนะครับพร้อมอ่าสร้อยคอที่ทางพี่ปอได้อ่ามอบให้กับพี่โบครับเป็นของแทนใจให้นึกถึงกันตลอดเวลานะครับ
อืมครับ
ส่วนทางด้านคุณพ่อและคุณแม่นะครับสีหน้าก็ยิ้มแย้มปกติดีครับทางด้านซินก็ได้ก็ยิ้มแย้มเช่นกันครับแต่แล้วออกมาเผยต่อสื่อมวลชนเช่นกันครับว่าวันนี้รู้สึกดีใจมากที่แฟนคลับนะครับได้มา มาร่วมและยังมีคนมารักพี่ปอจำนวนเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าครับ
และอย่างนี้งานที่เริ่มไปแล้วช่วงเช้าเนี่ยค่ะ หลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอีกคะ
อ่าหลังจากนี้นะครับก็เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับพระพระสงฆ์จำนวนสิบรูปนะครับจะสวดพุทธมนต์ถวายถวายจตุปัจจัยทำไทยมธรรมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ให้กับ ให้กับพระสงฆ์นะครับแล้วก็เวลา สิบเอ็ดโมงถวายพระตาหารพระเทศพระสงฆ์นะครับแล้วก็สามเณรจำนวนห้าสิบเก้ารูป
ค่ะ
ก่อน ก่อนที่จะประกอบพิธีบรรจุอัฐิณเจดีย์ประจำตระกูลสหวงษ์นะครับเวลาเที่ยงเก้านาทีครับ
ครับผม
ส่วนบริเวณวัดตอนนี้คือก็จะมีที่รองรับให้กับผู้ที่มาแฟนๆที่มาร่วมไว้อะไรกับที่ในวันสวดอภิธรรมวันนี้นะครับก็ จะมีแบบพื้นที่ให้จอดรถนะครับแล้วก็มีโรงทานให้กับผู้ที่มาร่วมงานครับวันนี้
ครับ ครับผมนะครับเมื่อสักครู่นี้เห็นคุณป้อมบอกนะครับว่าคนในครอบครัวสหวงษ์ก็ดูยิ้มแย้มดีนะฮะแอบถามเรื่องน้องมะลิหน่อยดีกว่าเป็นไงครับวันนี้ใส่แบตมากี่ก้อน
วันนี้วันนี้นะครับน้องมะลิดูจะอารมณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะด้วยอากาศที่ร้อนแล้วก็เหมือนน้องยังแบบพักผ่อนไม่เต็มที่นะครับแต่ได้เดินเข้าไปหารูปของคุณพ่อนะครับแล้วก็ได้เอามือนิ้วจิ้มแล้วก็ยิ้มแล้วก็เรียกพ่อจ๋าเช่นเคยนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งคุณโบยังได้ยังคุณได้สอบถามจากทางคุณโบนะครับคุณโบยังบอกว่าได้ฝันถึงคุณปอด้วยครับเรื่องว่าคุณปอมาเข้าฝันว่าพาไปเที่ยวเนี่ยครับ
ครับ อืม
อืม
แล้วก็ คอยมาบอกว่าคิดถึงอยู่เสมออะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม เป็นความน่ารักของครอบครัวนี้อีกนั่นเอง
ใช่แล้วนะครับถามถึงเรื่องของการจัดระบบของแฟนคลับหน่อยก่อนเนื่องจากว่ามี
ค่ะ อืม
ผู้คนหลั่งไหลมาร่วมงานค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีการจัดระบบระเบียบยังไงบ้างฮะสำหรับแฟนคลับครับผม
อ๋อครับทางแฟนคลับนี่คือจะแบ่งได้ชัดเจนมากคือทางแฟนคลับจะมีแฟนคลับบ้านของพี่ปอ-ทฤษฎีนะครับจะใส่เสื้อ
ครับ
เป็นลายเดียวกันทั้งหมดเขียนว่า
อืม
เลิฟปอนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อของแฟนคลับของแต่ละท่านพร้อมหน้าป้ายจะมีป้ายชื่อเป็นบอกแฟนคลับว่าแฟนคลับคนนี้เป็นใครเป็นใครพร้อมลายเซ็น
ครับ
อืม
ซึ่งด้านหลังป้ายชื่อจะเป็นเพลงที่ ทำกับเป็นเพลงที่นึกถึงพี่ปอเนี่ยครับเป็นเพลงที่ในสาวน้อยร้อยล้านนะครับ
ค่ะ
อืม ครับผม
ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาทางแฟนคลับยังได้ไปบ้านพี่ปอนะครับเพื่อไปร้องเพลงกันที่บ้านนะครับและจุดเทียนเพื่อนำลึกถึงพี่ปอครับ
อืม
ครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวไงคุณป้อมนะครับยังคงอยู่ในงานนะครับถ้าเกิดมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ
ได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
อ่านะครับนี่คืออัปเดตนะฮะเรียกว่าเป็น
บรรยากาศสดๆเลย
คร่าวๆใช่นะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามรายการของเราให้ดีนะครับเดี๋ยวจะมีอัปเดตกันต่อเนื่องแน่นอน
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็ยังมีอัปเดตมาส่วนหนึ่งก่อนมาถามความรู้สึกคุณโบว์-แวนด้านะคะ
ครับ
กับน้องชาย
อืม
คุณปินกันบ้างนะคะ ว่ารู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ ทางด้านภรรยาอย่างโบว์-แวนด้านะคะ โดยวันนี้ค่ะ เจ้าตัวเองก็ใส่สร้อยที่ปอเคยให้เมื่อครั้งที่มีชีวิตมางานทำบุญครบรอบ หนึ่งร้อย วัน และบรรจุอัฐิเมื่อไปซื้อขนมและของใช้ที่ปอ-ทฤษฎีชอบนะคะ และสิ่งสุดท้ายค่ะที่อยากจะทำให้ก็คือการดูแลน้องมะลิให้ดีที่สุดค่ะ
ที่อยากทำให้พี่ปอคงจะดูแลมะลิ ให้เต็มที่ที่สุดนะคะนั่นก็คือสิ่งที่ปอเขาอยากให้โบทำสุดท้ายแล้วล่ะ ค่ะ
ทุกวันนางน้องมะลิเองอย่างเมื่อวานแฟนคลับบอกว่ามะลิก็แบบพยายามเรียกพ่อดูป้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงเรียกคุณพ่อเรียกคุณ
สองสามวันแล้วนะเขาเรียกพ่อเขาอยู่ๆก็กลับมาเรียกอย่างเงี้ยค่ะอย่างขึ้นรถมาจากกรุงเทพอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกพ่อสู้ๆพ่อสู้ๆเราก็อ่ะสู้ๆสู้ๆแล้วเขาก็หลับไปพอหลับไปเสร็จปุ๊บตื่นขึ้นมาเขาก็มองหน้าบอก ปอใส่เท้า ใส่เท้าอะไรลูกปอใส่เท้าเตะบอล คงจะฝันน่ะ <laughs> คงจะฝันแล้วตื่นมาก็คงเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่จะพูดถึงพ่อเขาบ่อยช่วงนี้เพราะก่อนหน้านี้จะเงียบเลยไม่มีการพูดอะไร
อืม
ค่ะ
อย่างพี่ปอเองมีโอกาสได้ฝันถึงพี่ปอบ้างไหมคะ
ฝันถึงไหมไม่รู้ว่าเราฝันถึงเขาหรือเขามาหาก็ไม่รู้ แต่ส่วนใหญ่คงเราจะฝันถึงเขาเองมากกว่าค่ะเพราะว่าด้วยความคิดถึงแล้วก็คิดถึงเขาตลอดทุกเวลาอย่างเงี้ย
ในฝันนี้ได้พูด
มันก็อาจจะเก็บไปฝัน
ได้พูดคุยกันไหมคะในฝัน
ในฝันส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คุยอะค่ะส่วนใหญ่ก็เขาก็จะมาแล้วเขาจะยิ้มให้แล้วก็จะเดินพาไปเที่ยวในป่าอะไรของเขาไม่รู้
ตามสไตล์พี่ปอ
ตามสไตล์เขา ความรู้สึกเหรอคะความรู้สึกเหมือนยังอยู่นะคะแต่ คือวันวันไหนกลับบ้านอะโบเข้าไปโบรู้แล้วว่าวันนี้พี่ปอไม่อยู่ คือความรู้สึกมารู้แต่ว่าเวลาขึ้นไปบนห้องเงี้ยแล้วเปิดประตูเออวันนี้เขาอยู่ แต่เขาไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่เขาอยู่
คุณปินชวนันท์นะครับก็ออกมาสัมภาษณ์นะครับว่ารู้สึกดีใจแทนพี่ปอครับที่ยังมีคนรักพี่เขาอยู่ก่อนจะบอกต่อนะครับว่าพี่ปอไม่ได้มาเข้าฝันนะครับน่าจะไปเข้าทางคุณโบว์-แวนด้ามากกว่านะครับพร้อมเผยว่าทางครอบครัวสหวงษ์นะครับได้เตรียมงานทำบุญครบหนึ่งร้อยวันและบรรจุอัฐิของปอ-ทฤษฎีอยู่หลายเดือนนะครับและต้องขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่คอยสนับสนุนมาตลอดครับ
อ๋อพี่อ๋อพี่โบเป็นคนจัดการ
หนึ่งสอง ทุกอย่างโอเคทุกคนช่วยกันก็ก็ดีดีใจแทนพี่ปอเขานะครับถึงถึงจะผ่านไปร้อยวันแล้วแต่ว่าทุกคนก็ยังยังจำยังระลึกถึงเขา แล้วก็ยังยังมาเพื่อจะมามาร่วมรำลึกวันวันร้อยวันของเขาก็ก็เตรียมเตรียมไว้ในระดับเลยครับแต่ผมคงคงไม่เท่ากับวันที่วันงานเขา
มีมาเข้าฝันอะไรบ้างไหมครับ
นิ่งเลยครับนิ่งเงียบเงียบเลยครับ
เออ
ไม่มีเลยส่วนมากคงไปหาพี่โบมอะไรประมาณนี้ครับก็คือมาเข้าฝันบอกพาไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยบ้างครับแต่ของผมไม่มีเลย
ครับ
ครับเขาคงว่าผมคงดูแลตัวเองได้ครับ ว่าเขาคงหมดห่วงถ้ามาก็คือเราก็คือยังมีความห่วงมีอะไรอยู่แต่เขาไปจริงๆเขาคงสบายใจอะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับทั้งทางวัดทางจังหวัดทางราชภัฏทุกอย่างนะครับประชาชนทุกคนแล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับ ที่ที่มาให้กำลังใจพี่ปอในร้อยวันนี้ก็พี่ปอเขาดีใจครับผมมั่นใจว่าเขาดีใจ นะครับก็ยังไงก็ ขอบฝากขอบคุณอีกทีครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
อืมแต่ก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่ามีคนไทยนะครับรักครอบครัวนี้มากจริงๆนะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้รักแค่ตัวพี่ปอเท่านั้น รักไปถึงครอบครัว
ใช่
รักไปถึงน้องมะลิเพราะว่า
ครับ
ไอ จี วันนี้ก็ติดตามเหมือนกันนะพี่อ้นก็มีความแบบมีการอัปเดตตลอด
อืม ครับ
คนก็เข้ามาแสดงความคิดถึงแสดงความรักกันอยู่ตลอดเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับยังไงก็ติดตามรายการของเราให้ดีนะเดี๋ยวมีอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับเรื่องราวของครอบครัวสหวงษ์นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ